2 ราศีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์รักดีครอบครัวดี มีลัคนาราศีอะไรบ้าง ติดตามรับชมกับครูทิพย์895 ได้ในคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ ลัคนาที่ 1 ชาวลัคนาราศีพฤษภบอกเลยค่ะ เป็นช่วงจังหวะดีๆ เพราะอะไรคะ ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ย ซึ่งเป็นภพพันธุเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับญาติมิตร และอยู่ในตำแหน่งดีด้วยเป็นตำแหน่งเกษตร เป็นตำแหน่งดีนะคะ ส่งผลค่ะ ให้ชาวพฤษภเนี่ย ครอบครัวอบอุ่น มีบรรยากาศดีๆในครอบครัว สมัครสมานสามัคคีกันดีในช่วงนี้ ใครมีเรื่องพูดจาไม่เข้าใจกันมีเรื่องเดือดร้อนขัดข้องใจกันในครอบครัว จะเปลี่ยนไปค่ะ พูดจากันดี เข้าอกเข้าใจกัน ด้วยความที่อาทิตย์เป็นเกษตร เป็นความยั่งยืน เป็นความยาวนาน เป็นความมั่นคง เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ แบบหนึ่งที่ชาวพฤษภได้รับ หรือเป็นไปได้ว่าชาวพฤษภอาจได้ข่าวดีของคนในครอบครัว ใครที่มีลูกหลานสอบชิงทุน สมัครงานหรือรอตำแหน่งอะไรอยู่ อาจได้ข่าวดีในการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ชิงทุนได้ สอบได้สถานศึกษาที่ เด็กๆเขาคาดหวังไว้ หรือ ทำกิจการและประสบความสำเร็จมีความมั่นคง เรียกว่า ได้รับข่าวดีของคนที่เป็นญาติมิตรของคุณ คนในครอบครัวของคุณ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่ชาวพฤษภจะได้รับในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ นอกจากนี้ที่สำคัญตัวคุณเองก็อาจได้รับผลดีเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และลัคนาราศีที่2 ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะดีค่ะ เพราะดาวอาทิตย์อยู่ในภพปัตตนิ ชาวกุม ใครที่เคยมีปัญหา มีเรื่องราวขุ่นข้องหมองใจกับคนรัก ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาดีเพราะดาวอาทิตย์เป็นเกษตร เมื่ออยู่ในภพปัตตนิ พูดจามันจะลื่นหูเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีสิ่งดีๆให้กันและกัน ว่าเป็นช่วงที่สอดคล้องลงตัวมากที่สุด ใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักนะคะ อาจจะมีคนลักษณะเหมือนอาทิตย์เข้ามา เพราะอาทิตย์เป็นยังไง แต่งตัวดี มีรสนิยม มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีค่ะ ลองพิจารณาพูดคุยกับเขาดูช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ อย่าให้ผ่านไป อย่าให้เสียเวลาค่ะ และทั้งสองลัคนาราศีหลังจากดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกันแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมครูทิพย์895 จะมีเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านได้รับชมอีกค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านต่อไป อย่าลืมติดตามนะคะ ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ